ภิกษุทั้งหลาย ในกาลก่อนที่เราจะตรัสรู้ธรรม ยังเป็นโพธิสัตว์บำเพ็ญบารมีอยู่ เราเคยเกิดเป็นหัวหน้าฝูงวานร ในป่าใหญ่ มีต้นมะม่วงใหญ่อยู่ริมแม่น้ำคงคา ออกผลหอมหวานยิ่งนัก ฝูงลิงนับร้อยอาศัยอยู่ ที่นั้น กินผลไม้ ดื่มน้ำเย็นจากแม่น้ำ ดำเนินชีวิตอย่างสงบเย็นใต้การนำของเรา เราคือ ลิงเผือก มีขนขาวดังจันเพ็ญและด้วยจิตเมตตา ไม่เบียดเบียน ไม่กินผลไม้จนหมด เหลือไว้แก่ผู้อื่นบ้าง ให้เป็นธรรมของป่า วันหนึ่ง ผลมะม่วงลูกหนึ่งหล่นลงในลำธาร ไหลไปตามสายน้ำ ไปไกล จนถึงหน้าวังพระราชาเมืองพาราณสี ทหารเก็บขึ้นมา ถวายพระองค์ เมื่อพระราชาทรงชิมแล้ว ก็ตรัสว่า นี่คือผลไม้ที่อร่อยยิ่งนัก จงไปตามหาต้นไม้นี้มาให้ได้ กองเรือหลวง จึงออกเดินทาง ย้อนไปตามแม่น้ำจนพบต้นมะม่วง และฝูงลิงที่อาศัยอยู่ เมื่อพระราชา เห็นลิงกินผลไม้อย่างสุขสำราญ พระองค์เกิดโทสะ มีพระดำริว่า สัตว์พวกนี้มันบังอาจกินของที่ควรเป็นของเรา แล้วก็มีพระบัญชา ยิงธนูไล่พวกมันออกไป ฝูงลิงแตกตื่น ผู้นำไม่หวั่น ฝูงลิง วิ่งหนี กระจัดกระจาย บ้าง ตกจากต้นไม้ บ้างวิ่งไป คนละทิศละทาง ด้วยความหวาดกลัว แต่เราผู้เป็นหัวหน้า ยังคงตั้งมั่นในสติและความเมตตา เราจึงรีบปีนขึ้นยอดไม้ คว้าเถาวัลย์เส้นหนึ่งไว้ ผูกที่ต้นมะม่วง เหวี่ยงตนไปฝั่งตรงข้าม เพื่อช่วยให้ฝูงรอดพ้นภัย แต่เถาวัลย์นั้น สั้นไปนิดเดียว เราจึงต้องยืดตัวให้ยาวที่สุด มือจับเถาวัลย์ฝั่งหนึ่ง เท้าเกาะ ต้นไม้ฝั่งหนึ่ง กลายเป็นสะพานแห่งชีวิต ให้ฝูงของเรา ได้ข้ามไป ทีละตัว ทีละตัว พวกเขาปีนผ่านหลังของเรา ร่างเราจะแตกปริ เจ็บปวดสุดแสน แต่เราก็มิได้หวั่นไหว เพราะเรารู้ว่าการเป็นผู้นำที่แท้ ต้องเสียสละตนเพื่อผู้อื่น พระราชาเปลี่ยนใจ ทอดพระเนตรเหตุการณ์ทุกประการ เมื่อเห็นเรากลายเป็นสะพาน ให้ฝูงลิงรอด ก็บังเกิดความสลดในใจ น้ำตาหยดลงที่พระปราง แล้วตรัสว่า แม้แต่สัตว์เดรัจฉาน ยังมีเมตตาและเสียสละ ได้ถึงเพียงนี้เราผู้เป็นมนุษย์ กลับประพฤติอำมหิต เพราะความโลภพระองค์จึงสั่งให้ทหารนำเราขึ้นเรือหลวง รักษาด้วยความเคารพจนเราฟื้นขึ้นมาอีกคราเมื่อเราลืมตา ก็กล่าวกับพระราชาว่า ท่านได้เห็นแล้วหรือไม่ ว่าการมีอำนาจนั้น ไม่ยิ่งใหญ่เท่าความเมตตาผู้นำผู้แท้ ย่อมไม่อยู่บนหลังผู้อื่นแต่ยอมให้ผู้อื่น เหยียบหลังตน เพื่อความรอดของหมู่และรับปากจะไม่เบียดเบียนฝูงลิงอีกแต่ภิกษุทั้งหลายเมื่อการเวลาผ่านไป ความดีที่เคยเห็นก็เริ่มจางพระราชา กลับลืมเหตุการณ์นั้นเสียสิ้นจนวันหนึ่ง พระองค์ตรัสว่าจงโค่นต้นมะม่วงนั้นทิ้งเถิดหาก เรามิได้กิน ใครก็อย่าได้กิน แล้วทหารก็ทำลายต้นไม้นั้นลง ต่อมาไม่นานดินทรุด แม่น้ำเปลี่ยนทาง น้ำหลาก ท่วมพินาศความหายนะเกิดขึ้นทั่วทุกทิศภิกษุทั้งหลายความโลภย่อมเผาผลาญแม้ความดี อำนาจที่ปราจากธรรม ย่อมกลายเป็นภัยแก่ตนและผู้ลืมคุณย่อมเสื่อมไป ในบั้นปลายจงเป็นผู้มีสติ รู้จักตัญญู ไม่ยึดมั่นถือมั่นในอัตตาแม้สัตว์เดรัจฉานยังกระทำได้ มนุษย์ผู้มีปัญญา จะปล่อยให้กิเลสนำทางอยู่ใหญ่เรื่องนี้ เราเล่าไว้เพื่อเตือนใจแก่ภิกษุทั้งหลายให้ดำรงอยู่ในธรรมจงมีเมตตาแก่สัตว์ทั้งหลายและมนุษย์ด้วยกันเรื่อง ก็เป็นเช่นนี้แหละ